ไม่มีวันไหนที่เรามี Quality time เลยอะ พี่อังมีแบบวิธีแนะนำไหม
ทำไมเราถึงคิดว่าเราไม่มี Quality time ให้ตัวเองเลยอะ
ก็แบบบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ายุ่งมาก ทำแต่งานแล้วแบบว่าไม่ได้ทำอะไรที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันเป็น Quality time หรือเปล่า
ทุกคนมีเวลาเท่ากันเนาะ มันขึ้นกับว่าเราเรียง priority ในชีวิตณตอนนั้นยังไง อะไรที่เราให้ความสำคัญ เราจะมีเวลาให้มันเสมอ อันนี้เรื่องจริงนะ ดังนั้นเราอาจจะต้องมาหยุดทุกอย่าง แล้วก็คุยกับตัวเอง แล้วก็ถามตัวเองไปเรื่อยๆ จนเจอว่าชีวิตเราตอนเนี้ย ตอนอายุเท่าเนี้ย เราให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง อันดับ หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย คือถ้าเราได้เรียงอันนี้มาแล้วอะ เวลาเราจะจัดการ เวลาเราจะวางแผนอะไรอะ อันดับหนึ่งเราจะมาก่อนเสมอ อย่างเช่นในตาราง ในตารางปฏิทินอะ เราก็จะมีไออันดับหนึ่งอะใส่ลงไปเลย นั่นแปลว่าเราล็อกเวลาให้สิ่งนี้แล้ว สิ่งอื่นๆค่อยมาแทรกแทรกแทรก มัน มันเหมือนกับเรื่องไอ้เนี่ย โหลแก้วอะ มีหิน มีอะไรอีก กรวด มีทราย ถ้าเราใส่ทรายลงไปก่อน ก็อาจจะไม่มีที่ใส่หิน แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่หินก่อน หินมันใหญ่ไง
อืม
<laughs> แล้วเราใส่กรวด ซึ่งมันเล็กลงมา และเราค่อยใส่ทรายปิดท้าย ทุกอย่างจะพอเหมาะพอเจาะ มันเหมือนกับการที่เราเรียง priority นี่แหละ อะไรที่สำคัญมากก็คือไอหินก้อนใหญ่ เราก็จะวางลงไปก่อน เราก็จะเคลียร์ตารางให้มันก่อน อันอื่นๆอ่ะค่อยเถิบๆมา อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถใช้ได้ สรุปนะ อันดับแรกไปคุยกับตัวเองเยอะๆก่อน ช้าๆ หยุด แล้วก็หาให้เจอว่า ณ ตอนเนี้ยเราให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด ซึ่งพออายุที่เปลี่ยนไปอะ ความสำคัญมันจะแตกต่างกัน อย่างตัวเองในวัย ยี่สิบ อะ เฮ้ย เราให้ความสำคัญกับงาน และเงิน และการเติบโต แต่พอมาในวัย สามสิบ กว่า ไม่ใช่ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานขนาดนั้น เราให้ความสำคัญกับตัวเองมาอันดับแรก สอง ก็คือเรื่องของครอบครัว สาม ก็คือยังคงเป็นการเติบโตหรือว่าการเรียนรู้อยู่ มันก็เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงวัยของชีวิต ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกค่ะ